ดีเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็สิเอาไม้เซลฟี่แล้วก็มีของเล่นมาให้น้องเจมส์เนาะแล้วก็มีหมากบานนี่มาหาลุงแว่นเนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่เรือนหรือบ่เนาะหาลองเบิ่งไอ้ลองเพิ่นอยู่เรือนบ่เรือนลุงแว่นเนาะอ๋อได้ยินเสียงอยู่ทางพุ่นพี่น้องเจ้าของวันเกิดเข้ามาบ้านมื้อนี้อ่าอยู่หลังคาพู้นพี่น้องบ่ฮู้ว่าเพิ่นมาขอหยังเนาะอยู่พี่อ๋อก่อหยังอันนี้
เฮ็ดเฮือน
เฮ็ดเรือน
เฮือนใส่เขาเฮือนใส่เขา
อ๋อเรือนใส่ข้าว
เออ
นึกว่าเรือนนอนคือหลายหลังแท้เนาะ
เฮือนใส่เขาเวลาฝนตกก็เขาไม่ไหวดิเขา
ต่อไป
พี่เนาะลุงแว่น
มันเป็นเฮือนหยังแล้วต่อไป
เพิ่นอยู่พี่
เป็นเหล้าเขาจะก่อนฝนตกมาแล้วมันยาก
มามาปลุกเหล้าเขาอีกเนาะ
เวลาเจ้าเกี่ยวเขาเขาไว้นี่จะพ้นตกห้ำ
เล่านะสิ สองเหล้าแน่นานสิม้างอยู่บ่
ฮะ
คือมาปลุกอยู่นี่
เออได้เห็นอีกเห็นไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวให้ลุงแว่นเพิ่นเฮ็ดเวียกก่อนเนาะ
ไอ้เฮ็ดอ่ะเจมส์เจมส์
ลงมาแล้วเนาะ โอ้บันไดลงคือ
มาได้ลูกเท่ได้
เสียวแท้ <laughs>
เจมส์เจมส์หยอกอ่ะลูก
มาได้ลูกก็เท่ได้
ถ้าเจมส์อย่าดื้อแล้วถ้าเจมส์เด้อ
ถ้าเก็บน้ำมัน
ก็สิให้ไอ้ลองไปเอาหยังไอ้ลองไปเอามาในกระตารถน่ะมีหยังแหน่
มาลง
ไปไปเตียงพุ่นสิให้ลุงแว่นเพิ่นรีวิวเองเพิ่น
อืม
มื้อนี้
ข้าวเจมเห็ดหยังข้าวเจม
น้องทับทิมเนาะให้ลองย่างไปเอาของก่อนพี่น้องอ่าแป๊บหนึ่งเนาะมันเป็นของ
นั่งเครื่องเถอะ
จากนาบุญธรรมเนาะที่ลุงแว่นเพิ่นไปเอาหลายเถื่อแหละเนาะ
ยังเห็นเกาะเนาะ อืมเออมันนั่งอยู่ยังเห็นอยู่เนี่ยเนี่ย
เที่ยวไปเอา ก็
อืม
มามื้อนี้สิให้เพิ่นรีวิวเอง
อืม
<laughs> ว่ามันใส่แบบใดใหม่ที่เอามาให้เพิ่นเนาะ
อืม อืมเอารีวิวผมบ่
รีวิวเลย
รีวิวอะไรเนี่ยเบิ่งรีวิวผมบ่
ยัง
รีวิวในใดเนี่ย ถ่ายลงลงธรรมดาเลยบ่ถ่าย
บ่ กะ
รีวิวในใด
เด้
ฮะ
<laughs> เพิ่นบ่เข้าใจ
ฮะ
เออลองใส่เบิ่งตอนนั้นนะ ลองแกะออกมาเบิ่ง จะให้เพิ่น
ให้รีวิวได้ก็ลืมเลย
<laughs> เด้นี่ลองใส่เบิ่งไม้เซลฟี่เนาะ
เออ
แต่นี่เพิ่นยังบ่ฮู้ว่าเพิ่นเอามาวางนะเพิ่นบ่ฮู้ว่าเป็นไม้เซลฟี่เนาะ
โอ้จักว่าไม่ซื้อพี่
บอกเพิ่นว่านี่ <laughs> เป็นแบบนั้น
เอามาไปแกะ อืม โอ้
แล้วก็สิมีเครื่องประกอบอีกหน่อยหนึ่งเนาะ
อืมยังมันนี่เบิ่ง
เป็นอันนี้ก็
อืม
ตอนแรกอ้ายลั่งว่าสิถ้าของมาครบเนาะแต่ว่า มันได้อันนั้นแล้วเลยเอามาให้เพิ่นซะเนาะ
โอ้ เป็นแบบใดนี่
เด้ งัดขึ้นตัวนะ
เป็นงัดขึ้นบ่
แม่น ว่าสิบ่บอกไปไหนเพิ่นลองเฮ็ดบ่งัดส่ำนั้นแหละ
อืมทำนี่บ่
แล้วก็งัดอีกสองตัวน่ะออกมา
ตัวนี้บ่
บ่ตัวในหม้องจะดึงออกเด้
นี่
แม่น
เป็นแบบใดวะบ่เคยใส่
เด้จกเข้าไปหน่อยหนึ่งนั่น
นี่
บ่ตัวหม้องจะงัดขึ้นหั้นเด้
จับโทรศัพท์แล้วบ่ได้เออได้นะมันแนวมือบอกเออ
เออ
สองอันหั้นแหละเด้
โอ้ หน่อยคนบ่เคยใส่เนาะนี่นี่แหละ
<laughs>
ดึงขึ้นบ่นี่
ดึงขึ้น
อืม
แม่น
เป็นอย่างนี้เนาะโอ
โดย้ แล้วก็มีเด้นะปุ่มตัวนั้นน่ะสำหรับเชื่อมบลูทูธกับโทรศัพท์
ในบ้านนี้ ตัวนี้บ่
โอ้เชื่อมได้อีกเนาะ
แม่น เชื่อมบลูทูธ
เนี่ยบ่ได้เสียบหูเสียบหยังบ่นี่
บ่ได้เสียบ
กดนี่เลยบ่
กดเลยคะแนนเชื่อมบลูทูธแล้วก่อน
โอ้เสื่อม
ก่อน
YouTube เจ้าก่อน
ก่อนสิเชื่อมจ้ำจึ้งให้มันเป็นจุดสีฟ้าขึ้นก่อน
โอ้เราต้องเสื่อมเจ้าก่อนเนาะ
ข้างๆเป็นไฟสีฟ้าเนาะ
อืมมันสิเสื่อมเป็นบาดนี่
<laughs>
มันเป็นตัวเสื่อมไหม
เด้ ลองเลย
ลองเลยบ่
เดี๋ยวเราสิบอก
น่ะวันนี้ได้ได้ได้หั่น
นะถอดตัวนั้นออกก่อนนะยู่ขึ้นนะมันก็ออกแล้ว
ตัวนี้
บ่ตัวอันนั้นนะ
นี่คือไพ่ขึ้นแล้ว
เจ้าจำจึ้งแล้วบ่
จึงขึ้นบ่
แม่น
อืม
ให้ไฟสีฟ้ามันขึ้น
อืมไพ่สีขาวขึ้นเลยนี่
แล้วก็เข้าไปในบลูทูธโทรศัพท์เจ้า
YouTube โทรศัพท์
บลูทูธเด้
บลูทูธบลูทูธ
บลูทูธเออ
เออ นี่หูดลงนะเปิดบลูทูธ เปิดบลูทูธใส่หูเอาเอาลูกลูกลูกเป็นยังไง
บลูทูธ เอาเอาเอา
<laughs> ได้หมวกใหม่แล้ว บ่ใส่เตใส่หมวกแทนเนาะ
ฉันบ่มาบอกอยู่ได้ใช้จุมาเบิ่งดูจุ มันลืมมันอยู่วางไหนวะ มันอยู่วางไหนวะ
บลูทูธลง บลูทูธนะ ให้มันหูดขึ้นบ่
ให้เพิ่นลอง
มันโหดขึ้นได้ของ
รูดขึ้นรูดขึ้น
หูดขึ้นนะเอาเอาแบบพูดว่าพูดผิดเออ
เด้นี่มองนี่ นี่เห็นบ่บลูทูธเด้
เออ
นี่บ่เออ
นี่
เออหั่นแหละโอเค
จะจำจึ้งเข้าไป <laughs> แน่
เออ
เจมเฮ็ดกับพ่อใหญ่
เจมเนาะ
อืมใช่บ้านนี่
เปิดแล้วบลูทูธนะ
มันเดี๋ยวมันสิมีขึ้นมาอีก
เล่นนี่ เล่น
เออ
อันหนึ่ง
บลูทูธนี่
เด้มขึ้นแหละ
อืม
บ่แม่นบ่แม่นตัวนี้
จะได้บ้านนี่ อย่าทิ้งอย่าทิ้งอ่ะนั่งอยู่
เบิ่งมา
เชื่อมกับกล้อง
เพิ่นสิบ่อันนี้เพิ่นเพิ่นสิ
มันอ๋อมันยังบ่เป็นสีฟ้าขึ้นเนาะ
อืม
อ๋อ
เนี่ย
ให้มันเชื่อมกัน
สามารถถอดออกได้ ดึงขึ้นได้นี่
ดึงขึ้นให้มันยาวอ๋อ
ยืด ยืดขึ้น
เออ
แล้วก็เอาออกมา
อ๋อ
อืม
เด้ เด้จับจึงให้มันเป็นสีฟ้าแนวนี้
อ๋อ
เออ
เนาะ
อืม
เดี๋ยวเอา
ใส่ซื้ออันนี้ออกก็ได้
บ่ <coughs> เอาออกก็ได้สำหรับเราอยู่ไกลกล่องเด้
เออ
อ่า
เราก็กล้องแล้วกดตัวนี้เห็นบ่
แม่น เดี๋ยวมันเสื่อมแล้วบ่
เออ
มันยังบ่เสื่อมเนาะ
นะ อืม
มันยังค้นหาบ่เห็น
นี่มันกำลังคนนะเนาะอ๋อ
เดี๋ยวให้มันค้นหาก่อนคราวหนึ่ง
อืม ใส่บ่เป็นเด้บ่ใหญ่เอ้ยตัวเนี้ยเนี่ย
<laughs>
อืม
จั่งใด
อืม
ยังท่าก่อนเนาะ เบิ่งบัดนี้
เขาเองมันแบบ
อืม
เข้า เข้ากล้องลองถ่ายเบิ่งบัดนี้
แล้วก็วิดีโอธรรมดาเนี่ย
แม่น สำหรับเราตั้งกล้องไว้ยามกินข้าวเด้ เราก็สามารถกดในอันนั้นได้
อืม
หลังจากเราเสื่อมแล้วเนาะ
อืม กดเอามันบ่แล้วก็ถ่ายเป็นวิดีโอมันบ่
แม่น นี่ <laughs> เข้า YouTube
อืม
เข้า YouTube แล้วนะ
ถ่าย YouTube เนาะ ถ่ายวิดีโอบ่ได้ได้หรือเขาอุดอุดก่อน
กล้องเจ้าอยู่ไส
ถ่ายกล้องเนาะ
เดี๋ยว
เด็กกล้อง ง่ายมันบ่เคยใช้เลยเด้เนี่ย
นี่เนาะ เป็นแนวนี้
อืม
เจ้าก็จำอยู่นั่นได้
จำอันนี้ได้
แม่น จำกดอยู่นั่นได้ แน่ อย่ามาหยอก อย่าเพิ่มหยอกอ้าย
มันเป็นนั้นมันคือต้องเฮารูดตัวนี้มาจากก่อนบ่
<laughs> เด้ แม่น รูดมาก่อนถ้าเราอยาก
เออรูดตัวนี้ก่อนเฮาจะกดตัวนี้เข้า
แม่น
เออ
แน่ ไอ้ลอง เนาะ
อืม
ก็ให้เพิ่นลองถ่าย
เออ
เด้ก็ถ่ายเริ่มนับแล้ว
อืมเข้า เริ่มเข้าแล้วเนาะ
บ่ฮู้ว่าได้จักแมตเนาะ
อืมบ่ฮู้ว่าสิได้จักแมตรจักแมตรเนาะ
เนาะ ก็ยังบ่ทันได้ลองเบิ่ง
เออ
สิให้ลุงแว่นลองมื้อนี้เลย
ให้ให้ลงแว่นลองถ่ายเบิ่งได้ซั่นมื้อนี้
แม่น ก็
เอาห้าเมตรซะก่อนเนาะ
แม่น สิให้ลุงแว่นลองก่อนเนาะ
กดแล้วเนาะ
กดเลย
กดแล้วเนาะ
ยังได้อยู่
อืม
กดหยุดก่อน สิให้เพิ่นลองอีก
ประมาณประมาณสิบเมตรนี่นะ
ประมาณสิบเมตรเนาะ ว่ายังสิได้หรือบ่ ยังได้อยู่
เข้าอยู่ คือว่าไกลเติบได้นี่
แม่น เพิ่นบ่จำผิดเลย ไอ้หลังก็บ่จำผิด
เดี๋ยวนะ
กดเลย กดแล้ว
นี่นี่
บ่ เดี๋ยวเดี๋ยว กดใหม่ดูบัดนี้ ได้บ่
นะ
อ๋อ ไกลเกินแล้ว ส่ำนั้นบ่ได้เนาะ ลองมาหว่างขุมนี่เบิ่ง
ประมาณนี้นะบางสิบเมตร
แม่นหว่างนั้นเบิ่ง
ตอนนี้มันก็เลือกโอเคแล้วกัน
จำแล้ว ได้ส่ำนี้
โอ้ ถ้ามันได้นี่คือว่ามันต้องสีมันลงเนาะมันบ่ได้สีเขียว
แม่น
อืมได้ประมาณนี้ นี่ก็ประมาณสิบสองเมตร
ก็ได้ไกลเติบเนาะ
อืมไกลเติบประมาณสิบสองเมตร
ทดลองเบิ่งแล้วเนาะว่ามันระยะบลูทูธมันได้ส่ำใด
ประมาณสิบสองเมตร อืม
ก็ถือว่าไกลเติบเนาะ
มาสิบสองเมตรไผสิไปกับบ้านนั่นสิบสองเมตร
<laughs> ฮ้องเอาเด้
อืมน่ะเพิ่นมากดอีกแล้วบาดนี่
สำหรับอยากแสดงตลกนำแหน่
เนี่ยแสดงสนุกเฮฮานำเนี่ยบ่ อืมขึ้นมาบ้านนี้มาขอบใจขึ้นมาออกบ้านนี้เอ้ย ไปไป
นี่เนาะก็เป็นของที่ น้าบุญธรรมให้อ้ายลั่งเอามาให้ลุงแว่นเนาะ
อืม
เป็นไม้เซลฟี่เนาะบ่ฮู้ว่ากันสั่นได้แหน่หรือบ่
ดีขั้นสั้นอืม อืม
แหน่
มัน
<laughs> แบบ แบบกับ
แบบ
แหน่
สบายดีนะ ที่เคารพและฮักแพงเนาะ จะได้ก็ ขอบอกขอบใจหลายๆดำหน้าหลายๆที่ ซื้อของขวัญมาให้เนาะ
โดย
อืมพร้อมลูกหลานได้เครื่องลิ้นของใส่พร้อมนะ
เครื่องเล่น
มีหมากบานมี
มีหมากบานน้อย
ใบเย่มีลูกปิงปองแล้วก็มีเครื่องลิ้นเกมนำพี่น้องเลย
ก็ เครื่องประกอบ
อืม เครื่องประกอบแต่ว่าคือสิบ่เป็นดอกหลานน้อยก็ แล้วได้ก็ขอขอบใจหลายๆนำหน้าบุญธรรม ขอให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรง อยู่ต่อไปให้เป็นลูกพ่อลำไส้ลูกหลาน ให้มีอายุมั่นขวัญยืนสบายดี
ของก็มาฮอดลุง
ของก็มาฮอดพ่อใหญ่ลำแล้วอืม
แว่นแล้วเนาะ นี่ลำ ก็ต่อไปก็สิไปหาพ่อน้องคัอมเนาะมีบานกับมีอันนะไปให้เพิ่นอีก
อืม อืม
ไปไอ้ลอง
อันนี้ก็เป็นหลักเสียก็บ่ได้เด้นี่ อันนี้เป็นหลักเสียก็เบิดบ้านเลยได้นี่
<laughs> ลักเสียก็ได้จำเอาเลย
เออ
นี่ก็มาฮอดเฮือนแม่น้องคัอมแล้วเนาะ
คือบ่เอาลง สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
หลังจากออก
กำลังเกียมสิกินข้าวเช้าที่ไอ้หลังมา
จากเฮือน ลุงแว่นเนาะ <laughs> พอดีมาเนาะ
เออ
นี่เนาะก็เป็นของจากน้าบุญธรรมก็สิให้พ่อคัอมเบิ่งเนาะ
โอ้
นี่มาเท่ากับไอ้ลอง
มีหยังน้อมาต่อน้อ
มีบ้านหน่วยหนึ่งแล้วก็
ได้ ได้บักบ้าน
หมกบ้าน หมกบ้านจาก
อันนี้จากของไผบ่ฮู้ไอ้หลังเก็บใส่
หน้า
โย่
ไออันนี้เป็นของจากไอ้หลังเหรอตอนนี้ป้าตัวไอ้หลังเอาเงินมาให้ได้นี่พุ่นน่ะมีแต่แบ่งพันแบ่งพันพุ่นน่ะ
ทุงสี
อันนี้เป็นอิหยัง
หมักบ้านรอบโลก
หน่วยโลก
หน่วยโลกแล้วก็
หน่วยโลกหมกบ้านน้อย
โดย
กาหน่วยโลก
แล้วก็เครื่องประกอบจัก
เครื่อง
กรอบ
คอมสิประกอบเป็นหรือบ่
โอ้ยเครื่องประกอบไปคอมประกอบเป็นบ่นี่
ว้าคอมประกอบยนต์บ่ได้เข้ากับรถ
น่ะ
<laughs> ลองให้พ่อคัอมประกอบให้คัอมเบิ่ง
โอ้ยจังได้ก็ขอบบุญขอบคุณน่ะหลายๆเด้
แล้วก็ขอขอบใจไปหลาย
อ ที่ยัง อันนั้นเอาของต้อนของหลินมาให้ของฝากมาให้หลานชายแนวใดก็ขอให้อยู่หน้าอันหน้าอยู่ดีมีแห้งความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีเนาะขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนเด้อหน้า
ๆอ่าโอ้
ขอให้หน้ามีความเจริญรุ่งเรืองทางด้านการเงินการงานสุขภาพเข้มแข็งปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงหลายๆขอขอบใจหลายๆน่ะเอ้ย กูน่ะเครื่องเล่นร้านนี่
โดย
ไอ้คอมเดี๋ยวนี่ลูก เอาบ่ เอาบ่ลูก พี่พี่มายืนทางนี้มามา
พ่อละบ่
สุดท้ายท้ายสุดก็ขอขอบคุณขอบใจทั้งอ้ายลั่งเนาะที่เพิ่นอันน่ะคือของฝากของตอนมาให้จังไดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องติดตาม
นี่ แม่ เด้ โดย
แล้วก็
ขอบใจไอ้หลันไอ้ลอไอ้
หยังเพื่อเป็นแรงใจ
ไอ้หลังไอ้ลองน้ำเนาะ <laughs> ที่ที่เป็นสื่อกลางเอาของเอ่อมาให้น้อง มีหมักบอกหมักบ้านเครื่องลิ้นนี่แหละ จังได้กะขอฝากพี่ฝากน้องผู้ที่ได้เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ร้านเนี่ยเด้อพี่น้อง ให้ไอ้หลังและช่องไอ้หลังคนอินดี้เนาะ
โดย
เออขออ่าให้พี่ให้น้องเป็นกำลังแห่งใจฝากกด
ลอง
Subscribe กดติดตามให้เด้อพี่น้องเอ้ย อ่าสุกอยู่พักดันลูกหลานพอให้ได้ผ่านกดเนาะขอขอบใจล่วงหน้าพี่น้อง